สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้มาอัปเดตผักหวานป่าอายุ 3 ปีครึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนผักหวานป่า เราใช้ชื่อว่าสวนผักหวานป่าต้นกล้าออร์แกนิกนะครับ อายุ 3 ปีครึ่งตอนนี้เพิ่งมีการตัด ต้นมะขามเทศนะมันแตกกิ่งค่อนข้างหนานะครับ ก็เลย ตัดไปนะครับ ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมีต้นมะขามเทศระยะประมาณ6 คูณ 6นะครับ อยู่กระจายไปทั่วบริเวณของสวนผักหวานป่านะครับ แต่ตอนนี้ ส่วนใหญ่เราก็คือตัดต้นมันทิ้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าผักหวานป่ามันก็จะมีทั้งต้นที่มันโตแล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ มีต้นที่เรา ซ่อมนะครับ ซ่อมไปก็จะยังไม่โตนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นที่มัน โตนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บขายไปบ้างบางส่วนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขายแบบจริงจังนะครับ เพราะว่า ก็เริ่มนำไปขายที่ตลาดนัดนะครับ ในชุมชน นี่ก็จะดูอันนี้เป็น ส่วนของ ผักหวานนะครับ ยอด ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับ เดินอยู่บริเวณหัวแปลงนะครับ ส่วนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 โซนนะครับ โซนละประมาณ 1 ไร่นะครับ อันนี้เป็นโซนที่ 1 นะครับ 3 ปีครึ่ง อายุประมาณ 3 ปีครึ่งครับ ก็จะมีโซนด้านหลังเนี่ยประมาณ ปีหนึ่งนะครับ เราไปดูโซน 3 ปีครึ่งก่อนนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ ก็คือต้นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือจริงๆแล้วตั้งใจจะแต่งกิ่งมันนะครับ แต่เผอิญว่าพอเราแต่งกิ่งมันไปแล้ว แต่งทรงพุ่มมันไปแล้ว ก็เป็นตามธรรมชาตินะครับ มันก็จะแตกยอดออกมาครับ พยายามจะตัดให้มันเหลือเฉพาะกิ่งใหญ่ๆนะครับ กิ่งเล็กๆก็จะไม่ได้เก็บเอาไว้ เพื่อให้ เวลามันแตกกิ่งมาเราจะได้บริหารจัดการ ทรงพุ่มได้นะครับนี่ครับถ้าทรงพุ่มดีก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะมีกิ่งรอบๆนะครับ ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะสมดุลกันนะครับ ก็จะแตกออกเป็นทรงพุ่มที่ดี นะครับ เวลาให้ผลผลิตก็ จะได้ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ ต้นนี้นะครับ ตอนนี้แม่เขาก็มาเก็บนะครับ ผักหวานตรงนี้ เก็บแบบไม่ได้เก็บรูดทีเดียวนะครับ ก็คือจะเก็บ ยอดไหนที่มันใหญ่หน่อย ก็จะเก็บไปก่อนนะครับ อันไหนที่ยังไม่ใหญ่ก็จะปล่อยมันเอาไว้ก่อน นะครับ เรียกว่าเก็บเป็นแบบยอดฮ่องเต้นะครับ ก็คือจะไม่ได้ปล่อยให้มันใหญ่มากนะครับ แล้วถึงเก็บ ก็คือถ้ามันได้ขนาดปุ๊บก็จะเก็บเลยนะครับ ยอดก็จะเป็นยอดเหลืองน่ากินมากครับ ลองดูครับ นี่เลยครับอวบๆเหลืองๆอวบๆแบบนี้ครับ นี่ นะครับ สวนผักหวานป่าตอนนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ เรามีใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือเป็นปุ๋ยคอกนะครับซื้อขี้วัวมานะครับประมาณ200ถุงปุ๋ยนะครับ200กระสอบปุ๋ยนะครับก็มาโรยตาม ร่องมัน ครับ ก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชื่นใจนิดนึงครับ เริ่มที่จะ เห็นผลแล้วนะครับ ต้นเล็กก็ยังมีครับ รุ่นไหนที่เราซ่อมหรือว่าต้นยังไม่ค่อยโตก็ จะทยอยโตขึ้นตามมาเรื่อยๆนะครับต้นไหนที่ สามารถตัดแต่งกิ่งตัดแต่งทรงพุ่มได้แล้วเราก็จะ ตัดมันนะครับ ถ้าทรงพุ่มมันออกมา ค่อนข้างที่จะดีก็จะเป็นอย่างนี้เลยต้นนี้ต้นนี้ มีตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับ มีดอกด้วยนะครับต้นเล็กๆนะลักษณะ ของดอก ครับ แต่ก็ยังใช้งานไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ โอเค ครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ ต้นยังไม่โตมากเท่าไหร่นะครับ บางต้นก็อาจจะโตหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้โตใหญ่โตเท่าไหร่ มีหลายต้นนะครับที่มันติดดอก อย่างต้นเนี้ยต้นเล็กๆเนี่ยครับ ต้นนี้ก็ติดดอกเหมือนกัน จะเห็นว่าสวนมันค่อนข้างโล่งนะครับตอนนี้มี แม่เขาปลูก ต้น น้อยนานะครับ แซมเอาไว้นิดหน่อย ทุกร่องก็จะมีการโรย มูลวัวนะครับหรือว่าขี้วัว แล้วก็รดน้ำนะครับ ก็แตกยอดออกมาค่อนข้าง เยอะอยู่นะครับต้นเล็ก ก็ได้เก็บครับตอนนี้ก็ถือว่าเก็บ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ได้อยู่ วันละโล2โลอะไรเงี้ยนะครับ3โลบ้างอะไรเงี้ย นะครับ ทยอยเก็บเฉพาะยอดที่มันได้ระดับแล้ว สวนผักหวานป่าต้นกล้าออร์แกนิกนะครับ มาอัปเดตให้ดู โล่งมากครับ จากแต่ก่อนนี่คือมีทั้งต้นแคต้นมะขามเทศอัดแน่นไปเลยครับ อันนี้ก็ โล่งนะครับเหลือแต่ต้นผักหวานโดๆเลย นะฮะก็ มะขามเทศที่เราตัดไปครับ มันโตเร็วมากเลยนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราตัดหมดเพราะว่า ก็จะลดปริมาณสารอาหารแล้วก็ น้ำที่ต้นมะขามเทศตัวใหญ่ๆจะดูดกินเข้าไปนะครับ นี่เราก็เลยต้องตัดมันแล้วก็เดี๋ยว ตัวรากของมันนี่จะยังคงอยู่นะต้นมันยังไม่ตายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ก็คือจะเห็นว่ามันเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนี่เพิ่งตัดไปประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ จะโล่งหน่อยแล้วโซนข้างหลังโน้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณอีกไร่หนึ่ง เกือบไร่หนึ่งประมาณไร่หนึ่ง โซนนู้นก็ปลูกมะขามเทศ เต็มนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเก็บ มะขามเทศขาย นะครับก็คือเรามองว่าเป็นผลพลอยได้นะครับตัวมะขามเทศ ก่อนหน้านี้เราปลูกมะขามเทศที่เป็นมะขามเทศพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ก็จะมีมะขามเทศทั้งมีรสหวานรสฝาดครับ หลังๆมาเราก็เลยมองว่าอาจจะต้องขายมะขามเทศในระหว่างนี้ด้วยก็ไปซื้อพันธุ์มะขามเทศมาปลูกนะครับ พันธุ์เพชรนนไทย นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ น่ากินครับฝักใหญ่อยู่นะครับ ค่อนข้างแน่นเลยส่วนนี้ก็มีปลูกเอาไว้หลายอย่างอยู่เหมือนกันครับพยายามหาอะไรที่มัน ปลูกได้ก็มาปลูกมาลงนะครับทางอย่างตรงนี้ก็จะมีต้นขนุนนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ต้นนี้เป็นฝรั่ง สาลี่นะครับฝรั่งสาลี่ ไร้เม็ดนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่2โซนที่2ต้นผักหวานที่กำลังเริ่มจะโตนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกห่างจาก โซนแรกประมาณระยะเวลาประมาณปีถึงปีครึ่งครับ โซนนี้นะครับ มะขามเทศค่อนข้างจะแน่นเลยครับส่วนมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยครับ เพราะมะขามเทศมันแน่นมากทางด้านโน้นนะครับเราก็จะมีปลูก ซื้อสะเดานะครับสะเดามาปลูก10ต้น ครับไล่เป็นแนวไปเลย นะครับแล้วก็ไปสุดตรงโน้นนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ เตรียมเทดินเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ สร้างบ้าน หลังเล็กๆนะครับ เอาไว้อยู่ดูแลสวน ไม่ต้อง พิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ มีการ โรยขี้วัวนะครับ แต่น่าจะยังไม่ครบ โรยขี้วัวไปนะครับ เป็นพวกขี้วัว ที่เราโรยมาครับ ต้องซื้อขี้วัวจำนวนเยอะอยู่ครับ ตอนนี้ก็พยายามหาซื้ออยู่ ตอนนี้ก็หา ไม่ค่อยได้เหมือนกันครับขี้วัว ส่วนนี้ยังไม่ค่อยโตนะครับ จะมี แต่โดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็ จะค่อนข้างที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือ ผ้าสแลนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มีบางต้นที่เราซ่อมนะครับ ซ่อมอย่างเงี้ยก็จะยังเล็กอยู่นะครับ มีหลายรุ่นด้วยกัน นี่ก็มะขามเทศนะครับ ก็ต้องมาทยอยเก็บเอาครับมะขามเทศ ที่มันสุกได้ที่แล้วนะครับ นี่เอาฟางนะครับ ฟางมาโรยด้วยนะครับ ฟางข้าวที่ ได้มาจากการ เก็บเกี่ยว แล้วก็ทำการสีข้าวเรียบร้อย ก็เอาฟางข้าวมาใส่ เปลือกอ้อยอะไรมีอะไรก็มาใส่หมดเลยนะครับ ที่เป็นพวกอินทรีย์วัตถุ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ ปลูกเอาไว้จำไม่ได้ครับ นี่พ่อมาปลูกไว้ ขามเทศก็ค่อนข้างดอกค่อนข้างเยอะเลยครับ ดอกเต็มต้นเลย มันก็ทยอยติดฝักมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ดินที่ถมเอาไว้ครับ ทำบ้าน แล้วก็ตรงนี้ก็ปลูก ชะอมนะครับ เป็นแนวไว้ มีมะม่วงด้วย แล้วก็ต้นยอ นี่มีปลูกส้มโอไว้ตรงนู้นด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีพื้นที่เล็กๆนะครับ ตอนนั้นก็ ปลูกข้าวนิดนึงนะครับ ด้านหลังโน้นก็จะเป็น สระประปาหมู่บ้านนะครับ เป็นสระลูกใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูมะขามเทศ ต้นนี้ครับ โอ้โห กิ่งเต็มไปหมดแล้วก็ดอก นะครับกำลังจะติดฝัก โอเคครับ ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ กับสวนผักหวานป่าต้นกล้าออร์แกนิค ครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ